นี่นะครับ แกะกันให้เห็นเลยนะ คือการ unbox imooZ6 นะครับ ของน้องเฌอเบ็ทนะ น้องเฌอเบ็ทตื่นเต้นมากเลยอะ่ะ โอ้โหแกะออกมาแล้วว่ะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ไม่ ไม่ให้
เอาเด็กๆแย่งกันอีกแล้ว สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีแม่อุ สวัสดีน้องเฌอเบ็ทสวัสดีพี่ออมเล็ตนะครับ วันนี้เรามาดูเด็กๆเขาแย่งอะไรกันเนี่ย น้องแย่งอะไรลูกคะ
ไอโม่ลูก
อ๋อแม่อุทำไงดีอะ
พ่ออิมต้องซื้อให้ใหม่แล้วมั้ง
นั้นพ่อเอ็มก็จัดให้เลย อันนี้ของใครของใคร
ของใคร ของหนู
ของหนูเหรอโหของ
หนูเหรอขอบคุณค่าก่อน
ออมเล็ตอยากได้ของใหม่ไหมคะ
ขอบคุณค่าก่อน
ของเก่ายังไม่เสียนะ ต้องใช้ให้คุ้มค่าก่อนนะคะอ่ะวันนี้น้องเฌอเบ็ทได้ ไอโม่ Z6 ใหม่นะครับ ไหนลองแกะอันเก่าของพี่ออมเล็ตก่อนสิ วันนี้แม่อูจะเป็นคนมาแกะ ไอโม่ Z6 เรือนใหม่ของน้องเฌอเบ็ทนะครับผมอ่าเดี๋ยวแกะกล่องใหม่กันสดๆเลยนะ นี่นี่ของพี่ออมเล็ตนะครับ นี่ไง ไอโม่ สีม่วงนะอ่ะแม่อุแกะกันเลยนี่นะครับ คือ ไอโม่ Z6 ที่ยังไม่ได้ทำการแกะนะ เราจะแกะกันใหม่ๆเลยนะครับ วันนี้มาดูกันสิว่าของน้องเฌอเบ็ทจะเป็นสีอะไร จะได้ไม่ต้องแย่งกันอีกแล้วนะครับ ต่อไปนี้ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเฌอเบ็ทก็ต้องไปเข้าโรงเรียนแล้วนะพ่อเอ็มก็เลยซื้อให้นะครับผมตัดสินใจซื้อให้กับแม่อูนะ
กันน้ำได้ด้วยค่ะ
กันน้ำได้ด้วยเหรอคะ
อะไรเลย
กันน้ำด้วย นี่นะครับ แกะกันให้เห็นเลยนะ คือการ unbox imooZ6 นะครับ ของน้องเฌอเบ็ทนะ น้องเฌอเบ็ทตื่นเต้นมากเลยอะ่ะ โอ้โหแกะออกมาแล้วว่ะอ้าว เปิดพร้อมกันนะครับเพื่อนๆอ้าวอ่าดูก่อนนะหนึ่งยกด้านบนขึ้นนะแม่อุอ่าหนึ่งสองสามเปิดเลยอ้าวอีกฝั่งนึงยังไม่แกะสติ๊กเกอร์เอานะหนึ่งสองสามว้าว ไอโม่ Z6 เรือนใหม่ของน้องเฌอเบ็ทนะครับ เป็นสีอะไรเอ่ย
สีเขียว
เรามาดูซิว่าในกล่องมีอะไรมาให้บ้างอ่ะลองยกดูซิครับข้างล่างมีอะไรมาให้บ้างอ่ะแม่อุลองเปิดเลยนะ ก็มีตัวเรือนนาฬิกานะครับ ตัวนี้ แล้วข้างล่างก็จะมีสายชาร์จ
สายชาร์จ
แล้วก็คู่มือในการใช้งานนะครับ นี่คือสายชาร์จนะครับ หัวเป็นแม่เหล็ก แล้วก็ตรงก้นก็เป็นพอร์ตไมโคร ยู เอส บี นะครับอ่ะอ่ะแม่อุแกะนาฬิกาให้น้องเฌอเบ็ทดีกว่า ลอกฟิล์มกันให้เห็นเลย ลอกฟิล์มเลยแม่อุครับบอกว่าของหนูของหนูอย่างเดียวเลยนะ นี่ของพี่ออมเล็ตก็มีของน้องเฌอเบ็ทก็มีนะโอ้ยนาฬิกาเรือนใหม่ของน้องเฌอเบ็ทอ้าวสวมกันเลย
หนึ สวมเลยลูก
เปิดเครื่องได้ไหมครับของแม่อุมันมีแบตมาในเครื่องหรือเปล่านะลองเปิดดูสิ
ไปตรงนี้เนาะ
นาฬิกาไอโม่นี่ครับสามารถวิดีโอคอลแล้วก็เป็น จี พี เอส ได้ด้วยนะครับแล้วก็ ใส่ซิมการ์ด สี่จี ได้นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วก็มีแอปพลิเคชันฟังก์ชันน่าเล่นน่าเล่นมากมายเลยนะครับพวกแปลศัพท์พวกถ่ายรูปพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองศึกษาดูได้นะครับ
ในฝึกเองเนาะ
น้องเฌอเบ็ทใส่ได้ไหมครับโอ้โหพอดีแขนเลยนะเข้าไปข้อสุดท้ายเลยโอ้โหสวยมากเลย
นี่ เดี๋ยวพี่ออมเล็ตมาพี่ออมเล็ตใส่ก่อนนะ
อ่าของพี่ออมเล็ตใส่ด้วย
ไม่เอาเฉยเลย
อ่า แม่อูกำลังใส่นาฬิกาไอโม่ Z หก ให้พี่ออมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทนะครับได้คนละสีนะสวยมากๆเลยอ่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะพ่อเอ็มอยากได้เลยอ่ะจะได้โทรหาลูกๆได้ทุกคนเลยนะครับ
นี่
โอ้โหเป็นไงเด็กๆชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ไหนยกมาดูซิ นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ป๊าป๊ามันชนกันได้ด้วยนะ
อันนี้
ก็คือการแกะกล่องไอโม่กันสดๆให้เพื่อนๆดูเลยนะแกะไปพร้อมกันยินดีกับน้องเฌอเบ็ทด้วยครับแม่อูครับทำไมแม่อูถึงเลือกซื้อนาฬิกาไอโม่ให้เด็กๆครับผม
ก็วิดีโอคอลหากันได้แล้วก็ มี จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถค้นหาว่าลูกอยู่ในตำแหน่งไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเอาไว้แบบว่าเวลาลูกไปไหนเราจะได้ตามลูกได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
สามารถดูพิกัดของลูกได้อันนี้คือฟังก์ชันที่สำคัญสำคัญเลยนะครับสำหรับพ่อแม่นะครับคือเราต้องการรู้ว่าลูกเราไปไหนอยู่ไหนนะเวลาหายหรือโดนลักพาตัวหรือหลงทางเนี่ยนาฬิกาตัวนี้จะสามารถช่วยเราได้นะครับสามารถส่งสัญญาณกลับมาที่มือถือแล้วก็สามารถโทรหาลูกของเราได้ตลอดเวลาแล้วก็จะมีฟังก์ชันที่เด็กๆเขาชอบเล่นมากมายนะครับอยู่ในเครื่องแล้วก็มีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับมี
เปิดเดี๋ยวพี่เปิดให้
เกมสนุกๆให้เล่นนะครับแล้วก็มีการแปลศัพท์มีถ่ายรูปต่างๆนานานะครับฝึกภาษาอังกฤษก็มี
แม่อูว่า
นี่
แม่อูว่าน่าจะเป็นนาฬิกาที่ดีสำหรับเด็กและก็เหมาะสำหรับเด็กมากที่สุดแล้วล่ะค่ะ
จะเป็นตังได้ด้วย นี่ตังได้ด้วยใช่ไหม
ในตอนนี้ใช่ไหมครับผมว่ามันมีหลายรุ่นนะครับจริงๆนาฬิกาพวกนี้แต่ผมว่า
ใช่
ไอโม่ เนี่ยเขาทำตลาดในไทยแล้วก็แบบว่า เขาทำตลาดในไทยแล้วก็ของเขาดีจริงๆนะครับสมราคาเนาะมีการจัดโปรโมชั่นต่างๆมากมายนะครับขายดีจริงๆนะ imoo Z หก เลยครับถือว่าเป็นรุ่นที่ดีมากเลยนะและที่สำคัญนะใส่ไปเล่นสงกรานต์ด้วยด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Omelet Kids Club นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆนะครับ Omelet Kids Club จะมีละครเกี่ยวกับนาฬิกาไอโม่เกี่ยวกับการเล่นสงกรานต์นะครับของเด็กๆมาก็อย่าลืมกดรอติดตามกันด้วยนะตอนหกโมงเย็นนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาแกะกล่อง imoo Z หก ให้น้องเฌอเบ็ทนะเฌอเบ็ทชอบไหมคะ ชอบไหมคะพูดเพราะๆสิ
นะคะ
เออชอบครับน่ารักพี่ออมเล็ตชอบไหมคะ
Okay.
ชอบค่ะ
โอเคของพี่ออมเล็ตก็ยังไม่เก่าเลยครับใช้มาตั้งนานแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อเอ็มแม่อูแล้วก็พี่ออมเล็ตน้องเฌอเบ็ทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้โหไอโม่สวยจังเลย